Blind ban.
ก็กล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะฮะวันนี้เรามาอยู่ในเกม Heroes of Newerth นะครับเป็นเกมที่ผมเล่นไม่เป็นนะครับ แต่ อัดทำไมก็ไม่รู้
Ban a hero.
อัดทำไมวะ แบนอะไรฮะ แบนตัวไหนดีเอ่ยแบนตัวนี้แล้วกันโอเคไม่เอาไม่ชอบ
โหลโหล เฮ้ย ยิงว่า
ได้ยินได้ยิน
เฮ้ย เออ
ถ้ามีเสียงไมค์ช็อตนิดนิดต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 ิดอะไรเนี่ยขอโทษนะฮะ
Switchblade wisely.
สวิตเบิร์ด บอกตรงๆครับกูเล่นไม่เป็นสักตัว
Infora.
แพนด้ากูเล่นไม่เป็น
Shadow Blade.
อาร์มอดอนกูก็เล่นไม่เป็นวิทกูก็พอได้
Emerald Warden.
นินจาไม่เป็นไม่มีตัวไหนเป็นเลย <laughs> สุ่มไหมเฮ้ยสุ่มดีกว่าแล้วแบบเล่นเกรียนๆกับเขาไหม
Kronos.
เฮ้ยสำหรับผมมันต้องถึกๆ <laughs> เน้นถึกไว้ก่อนเนี่ยเน้นถึกเน้นถึก แบบใส่เกาะ
Vindicator.
เฮ้ยอย่าเปล่าเฮ้ย
Bushwhack.
ตัวนี้แหละ
Myrmidon. Let's get it on.
ตัวนี้แหละดีละ
Armadon.
อับดอน
Demented Shaman.
แค่ชื่อก็รู้แล้วมันเป็นอับดอน แน่นอนว่ากูเล่นไม่เป็น <laughs> โดดนานจังวะ อย่านานดิเฮ้ย อย่านาน
Hello. Here.
อย่านานได้ไหม อัพอันนี้ก่อนละ นี่หรือว่าทำไม่ช้าๆดีวะ อัพอันนี้ก่อนแล้วกันตาม
เหรอเหรอเหรอ
ออกขวดแม่งก่อนอันแรกเลยเว้ย
I go.
จากนั้นก็ออก ตัวนี้ผมไม่รู้เชนนานาเยอะกว่าออกขวดเลือดกอกหวาน เอ้ยออกขวดเลือดอะไรสองอันเดี๋ยว ยังเล่นผมเล่นไม่เป็นนะตัวเนี้ยบอกเลยก็บอกไปเลยตั้งแต่ต้นคลิปว่าผมเล่นเกมโมบ้าไม่เก่ง เกมที่แนวใช้สมองนี่ใช้ไม่ค่อยเป็นเนี่ย บอกเลย
Here.
เอาไปให้มันนะผมวางปากหวานไม่เป็นนะ
Okay. I go.
โอ้ตัวตีไกลทั้งนั้นเลย โอ้โหเอ้ย
I go.
ลาดไม่เป็นด้วย มือไม่ไวพอ รับ
I go. Spike
บอกแล้วรับไม่เป็น เป็นตัวแทงให้เว้ย เป็นไรวะ เอ้ยผมรับไม่เป็นนั่นมันนัวมากเลย นัวเหรอ โอ้ยเดี๋ยว เอาผิดกูเอาผิดเดี๋ยวกูเอาผิด กูกด skill ผิด คุณนอตระวังเล่นระวังตีนหน่อย
เอาสักตัวดิสักตัวดิ
กดใหม่ จะเอาตัวไหนเล่า มันบอกสักตัวแล้วตัวไหนไรชิพาย ใส่ skill ผิดด้วยเนี่ย เย้ได้ตังค์ไม่ได้ <laughs> มันได้ดีใจได้ตังค์ เฮ้ยร้านเป็นครั้งแรกเฮ้ยร้านเอือร้านไม่เฮ้ยหลบเอือ จุกจุก เอือโดนยิงหนึ่งดอกเฮ้ยโดนกับจัดทิ้ง แหลก <laughs> เฮ้ยผมก็แหลกผมอัดคลิปอยู่เนี่ย <laughs> มันคือตัวอะไรวะอย่าให้รู้เนี่ย
ระวัง ระวัง
คือผมจะเฮ้ย ติดหนึ่งได้เอื้อ โอ้ย
They die.
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
โอ้โห ฮิวแวต
Right.
กูอัพอะไรมาเนี่ยกูอัพอะไรมาเนี่ย skill 3เหรอ skill 3ไว้ทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งอ่านก่อน skill 3ลดความเสียหายโอ้โหคุณน่าจะออกมาตั้งนานเลยนะ บอกเลยนะทีมเวิร์กผมไม่เล่นนะโซโล่นี่ผมก็ไม่เล่น <laughs> คือกูเล่นไม่เป็นไงเข้าใจปะ Dota2 นี่ไม่เคยเล่น
ไม่มีมันมีแบบ
เฮ้ยแหลกเฮ้ย
ตีไกลหมด
ping หลุด ping หลุดอุ้ย ping โอ้โห เฮ้ยโอ้โห เกือบแล้วนะ เฮ้ยเดี๋ยว เจอไปแล้วอย่างน้อยก็ช่วยผลงานเพื่อน อัพกัน <laughs> อัพเกาะไว้ก่อนอัพเกาะไว้ก่อนซื้อรองเท้าก่อนนะเดี๋ยวแม่งมันวิ่งช้าเกิน ผมจะออกอันนี้
เดี๋ยวผมกลับบ้านแป๊บ มานาหมดว่ะ
เดี๋ยวเนาะ มะนาวหมด ว่ะมะนาวมันหมดจริง มาเด้มาเด้ ล่อตีนแล้วเนี่ย ตัวเลยอ๋อ Shadow Blade เหรอ ไม่ได้เล่นนานเป็นปีแล้วพูดจริง บ่ได้ดอเล่น จะเอาไลน์กูอัพ skill 3มาดีเว้ยบอกเลย เหมือนจะเอาเหมือนแม่งจะเอา เหมือนแม่งจะเอาเหมือนแม่งจะเอา
เหี้ยที่แม่งสดไม่เป็น
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย จะกด P จะกด V
กลับก่อนครับกลับก่อน
Okay. Right.
เอาตามตรงนะ กูไม่น่าลงเล่นแบบนี้นะ กูน่าจะเล่นแบบ บอทดีกว่า <laughs> บอกเลย ลาดคลิปไม่เป็นโว้ย เป็นนะ แต่ไม่รู้จังหวะเท่านั้นเอง เฮ้ย โอ้โห จุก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  นั่นแหละ อู้จุกจุกจุกเดินกลับบ้านแป๊บจุก กี่บาทวะเนี่ยมู800เป็นคนที่แบบเก็บตังค์แล้วผ่านเงินด้วยดิ <laughs> โคนอส ไม่มีส้นตีนอะไรเลย
Homicidal!
ไป มันเหมือนแบบจะไม่ให้Armadonเกิดอะ แน่นอนว่ามึงไม่ได้แน่นอน กูปาด้าแอนติมึงตีกูไม่เข้าแน่นอนอะ กูบอกเลยอะ ติดหนืดละมึงเอ้ย นี่ติดหนืดเลยวะติด
Right.
อุ้ยเอื้อ จุกจุกนิดนึง จุกจุกนิดนึง ตัวที skill กูรีนานเอ้ยกูลุยไว แต่มานากูลดไวชิบหายเลย เฮ้ยน่ะ มือผมมันไม่ไวไงเข้าใจปะ ติดหนืดมึงเอ้ย
Big Bear!
ตัวอะไรวะเนี่ย อ๋อตัวที่ผมเล่นแล้ว เจอคิวประมาณ800ครั้งได้ จะเอาเหรอ ได้นะเอ้ยเดี๋ยวโอ้ยโดด เฮ้ยยาเอื้อติดใบ แต่
Oh, pointy.
เอื้อติดหนืดนิ่ง
เอานะเดี๋ยวผมครอบให้นะ
ติดนูติดหนืดไม่ใช่เหรอ เฮ้ยกูติดไปเอื้อกูช่วยอะไรไม่ได้เลยขอโทษ ช่วยอะไรไม่ได้เลยติดใบเมื่อกี้ แต่กลับบ้านอันนี้กันนะ
Serial killer.
ตังไม่พออีก เฮ้ยเร็ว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 เปิดร้านค้านั่นแหละ เพิ่มเลือดนิดนึง นะเร็ว ผมยังไม่ได้เสียคิวตั้งแต่ต้นเกมแล้วด้วย <laughs> ก็เราจะพูดเลยผมไม่เสียคิว
Ultimate Warrior.
โอ้ยสวิตเบดมึงเปิดคนเดียวใช่ไหมไม่มีเพื่อนซับใช่ไหม
Massacre.
กูรู้เลย Armadon บอกเลยฮะเป็นตัวที่ไก่มาก สลัด จัดการมันก่อน อุ้ยเลือดโอ้โหลดเยอะเลยเลือดตู เพื่อนเขาบวกกันอุ้ยติดไป
Legendary.
อย่า มันไม่ใช่พีบีไอ้บ้าเอง กระโดดมารับแทนเพื่อนน่ะ ใช่ที่ไหนล่ะ คนละเกมนะไอ้ชิบหาย
Invisibility.
คือถ้าผมเกาะออกอันนี้ได้เนี่ยคือก็ออกได้ไง <laughs> เพื่ออะไรเนี่ย ไอ้บ้า Shadow Blade เจอหลอยไปนิดหน่อย เจอตอบดิทีละนิดทีละหน่อยเดี๋ยวก็ตาย เอ้ยจุก กลับบ้านแล้วพี่น้อง มึงรอแมวอะไรวะเนี่ยมึงรออันติคูดาวหรือไงเนี่ยเปิดเลยเปิดปุ๊บคนน็อตครอบอะคนน็อตครอบปุ๊บ สับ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 เนี่ยครอบสองตัวเนี่ยสับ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 ไอตัวนี้พังไปอะ แน่นอนว่าแมตช์นี้ตายตังไม่ตกครับผมเย่
กำลังตายนะครับผม
อะไรนะ50ทูไม่เอา อะไรของมันวะ อะไรของมัน50ทูอะไร สรุปเมื่อกี้คือผมบอกตรงๆนะ ผมหาตัวเองไม่เจอ <laughs> หาตัวเองไม่เจอจริงๆนะเมื่อกี้ เอาดิกูล่อตีนเนี่ย กูเกลียดท่านี้มาก Spicy Spicy bomb
เริ่มบวกมาดิเฮ้ย แต่เขาบวกเรา
ฮะ เกมนี้เขา ใช้คณิตศาสตร์นะฮะ กูติดตัน
The juice is loose. What's my name? Double D's.
ตาย2แล้วนะ ช่วย5เยี่ยมมาก ตรงไหนวะ
Ultimate Warrior. Double tap.
เย้คิวได้1แล้วเว้ย
บวกเลยบวกเลย
โค้งบวกเลยเอ้า ไม่บอกกู อ้าวมันบอกแล้วนี่ว่ะ โทษที เฮ้ยเดี๋ยวกูตายอีกแล้วเพื่อนไม่ช่วยกูเลย
More money, double D's.
โดนตลอด
เอาแล้วครับตอนนี้สกอร์ฮะฝั่งมันนะฮะ อีกแล้วเหรอ เฮ้ยผมต้องออกของแบบถึกๆไว้ก่อนเนี่ย <laughs> เฮ้ยผมเล่นสายถึกไม่เล่นสายตีเอาไว้เป็นแทงเว้ยตัวเปิด
ไอ้นี่มันอึดอ่ะ เอามันปะล่ะ
One bad mother.
บอกตรงๆนะว่า
Okay. Can't yet.
จะตายเอาเนี่ย
Pimpin' is easy. Double D's.
โอ้ skill อะไรเนี่ย
Serial killer.
โอ้ตาย โอเคอ่านอยู่
Savage sick double tap.
I go.
ต้องรีบ ทำตังค์นะเนี่ย โอ้ skill ผมนี่ทำมัน
I like it when they call me Big Papa.
skill ผมทำอะไรไม่ได้เลยนะจริงๆ โอ้มันดันแล้วว่า ทำอะไรไม่ได้เลย ลดเกาะด้วยนะ
I go. They die.
มาดันป้อมว่ะ ติดใบ เกลียดตัวใบมากเลย มันไม่ใช่ใบแรงๆนะเบาใบเบาๆด้วยนะ ใบอย่างแรงเลย โอ๊ะตายอีกอะ หาตัวเองไม่เจอหนัวจัด เนี่ยฮะดูสกอร์ดิครับค่า5ค่า1ตาย5แล้วดูทีมเราอะโอ้โห เสาแม่งเกรียนอะ ไอ้จริงแม่งติดใบตลอดผมจะใส่ skill 1แม่งใส่ไม่ได้
I go.
มึงไม่จบกับกูปะ
Double tap.
ชิบหายแม่งแต่ มันไม่ให้ผมเกิดไง
Champion of Newerth.
คือถ้าผมเกิดเมื่อไหร่มันจะแบบเอาผมไม่อยู่
Blood tap.
ผมจะเน้นซื้ออันนี้แล้วกัน เน้นเกาะไม่เน้นไม่เน้นคีไม่เน้นตี เพราะมันเล็งผมไง มากันตึมมากันตึม โอ้โห แมตช์นี้ไม่ต้องสืบฮะแพ้แน่นอนนะ40-12 เน้นเกาะไว้ก่อนนะ เกาะเอาไว้แบบแทงเพื่อนไง แทง โอ้ยเจอตีนอย่างเดียวเลยเว้ย
Bling, bling. What you gonna do about it? Bling, bling, double D's. Bling, bling. What you gonna do about it? Menage a trois.
โคนอสอยู่ไหมนะโคนอสอยู่ไหนวะ โอ้กดแน่นอนนะบอกเลย ไม่ไหวอะ บอกเลยตัวนี้เล่นตัวก็แรก ไม่ไหวอะไม่ไหวอะ
What you gonna do about it?
ตัวแบบ อันนั้นเกินไป ตัวเปาะเกินไป ผมกดล้านก่อนรอบแล้วนะให้ ไปดิมาดิ ไปดิเอาดิมา เดี๋ยวดีนายป้อมแม่งเฮ้ยอย่าดีนาย อย่าดีนาย ดีนายทำแมวอะไรเนี่ยกดก็ไม่กด
Nemesis.
เอาดิเอาดิ เอาดิ สู้จนวันตายโอเคนะก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะเพื่อไปเล่นยูเอเกนะเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า เห็นผมกากแล้วอย่าคอมเมนต์ด่ากันนะ